ค่ำคืนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ The Star King of Swords The Hermit Three of Swords Six of Swords Queen of Cups เขาอยู่ในที่เงียบๆในโลกส่วนตัวของเขา รักสันโดษ อยู่คนเดียวแบบเนี้ย แล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสื่อสารให้คุณได้รู้ แต่บทจะพูดก็พูดจาตรงๆแบบไม่มีอ้อมค้อมเลย แต่ตอนนี้เขาเจ็บ เขาอยากให้เรื่องราวที่เจ็บปวดใจ หรือช่วงเวลาแบบนี้มันผ่านไปเสียที เขาอยากมีความรัก อยากมีคนรักอยู่เคียงข้าง อยู่ข้างๆกัน เขาอยู่คนเดียวแบบนี้มาพักหนึ่งแล้วนะ มันก็เหงาอยู่ เขาไม่อยากนอนคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ค่ำคืนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณน่ะเหรอ เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้าง